เช็คของก่อนป่ะ
ฮะได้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 พี่
แม่งไม่ติดไอ้ห่า
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OFF Run Channel นะครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีอากาศเป็นใจให้กับเรา ซึ่งอากาศแบบนี้เหมาะกับการขับรถไปแต่งรถมากๆเลยนะเพื่อนๆ ผมก็ไม่รู้ทำไมนะว่าเวลาผมไปแต่งรถหรือว่าทำคลิปแต่งรถทีไรเนี่ยอากาศมันจะค่อนข้างที่จะเย็นแล้วก็ เป็นใจให้เราขับรถไปอย่างสบายๆนะครับ อ่าต้องบอกว่าในส่วนของวันนี้เราจะ ใส่ part คาร์บอนเต็มลำเลยนะเพื่อนๆ อ่าคาร์บอนก็ต้องบอกว่าเราสั่งมาจากร้าน JBCarbon นะครับ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะไปร้านช่างบอมนะต้องบอกว่าช่างบอมเนี่ยเขาเป็นช่างประจำกลุ่ม ZX six R ของเรานะเขาอยู่ที่อ่าแถว มีนบุรีนะ ก็ตอนนี้เราไปกับพี่แจ็คนะครับ อ่าคนเดิม ซึ่งพี่แจ็คเขาก็นำทางให้กับเราอีกแล้วนะ ซึ่งถือว่าเป็นไกด์ประจำ ช่อง OFF Run ของเรานะครับ ซึ่งก็ต้องขอบคุณพี่แจ็คด้วยถ้าไม่ได้พี่แจ็คผมก็คง ไปไม่ถูกนะ ก็ก่อนที่จะไปดูว่าเราใส่อะไรบ้างแต่งอะไรบ้างนะครับใน part คาร์บอนของวันนี้เนาะ ก็อยากจะให้ทุกคนช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากจะให้เรา ทำคลิปอะไรอีกหรือว่าแต่งอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วเราก็มาถึงร้านช่างบอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆก็นี่คือช่างบอล อ่าช่างบอลเขากำลังจะ เข็นรถเราเข้าไปใส่คาร์บอนนะ ตอนแรกเขาเข้าใจว่าคันสีเขียวเป็นของเราเนาะแต่จริงๆมันเป็นรถของตาแจ็คนะครับ
เช็คของก่อนป่ะ
ฮะได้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 พี่ มันส่งนานยังไงครับ
วันพุธ
อ๋อเออ เออไวเนาะเขาบอกเขาส่งให้ผมวัน เขาบอกผมประมาณวันอังคารอะวันอังคารวันวันพุธอะ
เป็นมันเป็น อี เอ็ม เอส ไง
<coughs> อ๋อ ตัวไหนที่ต้องถอดเปลี่ยนกลับบ้างนะพี่ตัวนี้เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยอันนี้ คุณต้องให้ผมไปเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
นี่อะไรกินเนี่ย
อือหือ
จะบางมากเลยเนาะ
เออมันบางบางอย่างวะพี่
คาร์บอนนะครับ
อ๋อ นี่ของใหญ่อยู่นี่ของใหญ่ โอ้โหพี่ดูดูดิดู สาม เอ็ม ดิ
มันใหญ่เลยนะ
เดี๋ยวพี่ผมฝากถือกันเดี๋ยว ตอนนี้เรารอช่างบอมใส่ให้นะ <coughs> อ้าวทำอะไรครับคุณ ทำอะไรครับคุณ
ทางรถแต่น้อง
คุณมาทำอะไรครับ คุณมาคุณไม่ service แล้วคุณจะมาล้างรถอีกเหรอครับ <laughs> ค่าค่าล้างร้อยหนึ่ง เออพี่ผมถามหน่อยไอ้พวกนี้มันไอ้ไอ้เนี้ยต้องถอดเปลี่ยนเฉยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
มันถ้าถ้าขายมันราคาเท่าไหร่
หลักร้อย
หลักร้อยใช่ไหม มันมันหนากว่าคาร์บอนป่ะหรือว่าพอๆกัน
เดี๋ยวถอดมาก็เดี๋ยวลองชั่งดู
ปัญหาตอนนี้ของเรามันคือ รถไปเคลือบแก้วมาใช่ไหมพี่แล้วก็
มันลื่น
มันลื่นทำให้กาว สาม เอ็ม ติดไม่อยู่ ก็เลยต้องมานั่งลอกออกใหม่ใช่ไหม
เคลียร์ผิว
แล้วก็เคลียร์ผิวเคลียร์ผิวเสร็จแล้วก็ต้องติดกาว สาม เอ็ม เข้าไปในส่วนของคาร์บอนใหม่ถูกปะ
ใช่
เยี่ยม ก็เดี๋ยวไปลอกคาร์บอนก่อนเอ้ยเดี๋ยวไปลอกกาว สาม เอ็ม ออกก่อน
โดนไปกี่บาท
โดนไป
สองร้อย
อืม แค่กาวก็สามร้อยแล้วพี่ ไอ้น้ำไอ้นี่อีกไอ้น้ำยาเช็ดกระจกอีกหกสิบเก้าบาทอย่างเงี้ยพี่
อ่า
เจอปัญหาอะไรครับ
ปัญหาก็คือว่ารถ เอาไปเคลือบมา
อ่าฮะ
อ่า ไอ้กาวมันก็เลยไม่ติด เพราะว่าผิวมันมัน
แล้วถ้าวิธีแก้ทำไงพี่
เราก็ต้องเอาน้ำยาเช็ดกระจก มาเช็ดนะครับให้พื้นผิวมันแห้ง กาวจะได้ติด
อ๋อ ทีแรกติดไปช็อกแล้ว <laughs> ติดติดติดไม่ได้
เออแม่งไม่ติดไอ้ห่า
ก็ในส่วนของวันนี้เราได้ให้ช่างบอมเขาติดตั้งคาร์บอนในส่วนของครอบเฟรม ครอบสวิงอาร์ม บังโคลนหลังแล้วก็ครอบโซ่นะครับ ก็ต้องบอกว่าร้านช่างบอมเนี่ย เขาใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนจริงๆนะ อย่างของผมมาไม่เกี่ยวกับแบตไม่เกี่ยวกับอะไรเลยพี่เขาก็เช็คแบตเช็คอะไรให้บอกว่าเออเนี่ยแบตน้องมัน ลดนะพี่เขาก็เลยชาร์จให้โดยที่เขาแบบไม่คิดสตางค์อะไรเราเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณร้านช่างบอมมากๆนะครับ ร้านเขาอยู่ อ่ามินบุรีเนอะถ้าใครอยากจะมาก็เรียนเชิญได้ ต้องแนะนำเลยว่า บริการดีถึงใจนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ก็ในส่วนคลิปต่อไปอยากจะให้เรารีวิวหรือว่าอยากจะให้เราทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกในข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามชมมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ